สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ร้อยแปด Thailand นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ย เดี๋ยวจะให้ ดูรายละเอียดของเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งระบบ จะค่อนข้างเป็นมีสตาร์ทเท้าด้วย แล้วก็ สตาร์ทมือแล้วก็เข้าเกียร์เป็นแบบธรรมดาไม่ออโต้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ สร้างมัน ปั้นมันให้มันดีขึ้นมาอีกนิดนึง โดยที่จะไม่ปรับแต่ง เครื่องยนต์ส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกัน ส่วนในเรื่องรูปลักษณ์ของตัวรถก็ เราคงเห็นกันไปเยอะแล้วตามสื่อหน้า เว็บไซต์และอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับมีสตาร์ทเท้านะครับ เป็นล้อแม็ก อย่างอื่นก็ แบบเรียบๆง่ายๆเลยฮะที่ผมเลือกมาเป็นลายสีดำคาดเหลือง เหลืองเขียวเนี่ยแหละฮะ นี่ครับกุญแจก็เป็นแบบนี้ ไม่มีความสลับซับซ้อนใดๆ อันนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ ข้างหน้าก็เป็น ดิสเบรก แบบนี้ ที่ทางร้านสีเลิศล่าเขาแถมหมวกกันน็อกมาให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ กุญแจเปิดเบาะก็ ตรงนี้ นี่ครับ อ่า นี่นี่ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ น้ำมัน ก็ น้ำมันก็ใช้ เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับ หลีกเลี่ยง อี ยี่สิบ นะ ก็ใช้ เก้าหนึ่งกับ เก้าห้า เดี๋ยวมาดูหน้าปัดกัน เปิดสวิตช์ขึ้นมาก็ให้ไฟเครื่องยนต์ดับก่อน ก็คือการทำงานของหัวฉีดแค่นั้นแหละ แล้วตัวนี้ก็เป็นสตาร์ทมือ นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์ของเขา ไฟหน้าก็สว่างไสวทั้งวันทั้งคืนนะฮะตามในรูปแบบใหม่ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขาเลย ก็เจ้าเวฟ Honda Wave เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น รถยอดนิยมอมตะ มา หลายสิบปีแล้วนะครับ เท่าที่ผมจำได้ เท่าที่จำได้นะครับ ระบบเกียร์ เป็นระบบ จากเกียร์สี่เป็นเกียร์ว่างหมุนนะ เมื่อรถหยุดนิ่งก็เคาะไปข้างหน้าเลยไม่ต้องอ่าถีบกลับมาด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นหมวกของ ที่มากับรถนะครับ ของผมออกที่ สีเลิศล่า คลองสี่ลาดสวายครับ ครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะฮะผมเลือกมาเป็นสีดำคาดเหลืองเขียว ทุกอย่างเป็นแบบเรียบง่าย อยู่ที่วิธีการใช้งานของเรา ผมว่าอะไรที่มันเป็น แมนนวลมากที่สุด มันไม่ค่อยจุกจิก ยังเป็นระบบ โซ่สเตอร์อยู่เลยนะฮะ แล้ว พบกัน ตอนหน้าครับ จะมีมาอัปเดตให้เรื่อยๆ หลังจาก นี้นะครับ สวัสดีครับ